ตรงนี้เป็นบรรยากาศที่สวนหลังบ้านลุงพลนะฮะวันนั้นที่มีการถมที่นะฮะ อุ้ยมะละกอไปหมดแล้วนะฮะ จำได้ไหมครับที่คลิปของข่าวด่วนข่าวดังอ้าวนิกกี้มาอีกแล้วนะฮะเพื่อนของเราเองนิกกี้ นิกกี้ทำอะไรลูก นี่มีสายหางด้วย นี่ถมที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้อากาศค่อนข้างเย็นนะฮะ โอ้ยตรงนี้ก็มีฝายกั้นน้ำประตูน้ำด้วยนะครับ นิกกี้พามาเที่ยวนะฮะ นิกกี้เราไปไหนกันดี ไปไหนดีลูก นี่ครับนิกกี้ หุยมีปลาด้วยแหละ นิกกี้ มีปลาด้วย มีปลาด้วยลูก นั่นไปแล้ว นี่ครับ ข้างล่างจะมีน้ำนะฮะ นี่ครับ นิกกี้ก็ยังอยู่นะฮะ นิกกี้ทำอะไรลูก เอาเข้ากล้องหน่อยแล้ว นี่แกล้งนิกกี้ นั่น ทำอะไรเนาะวันนี้ทำอะไรเนาะ นิกกี้หนาวไหม นั่นเริ่มเขี่ยฮะ เริ่มเขี่ยแล้วครับ นั่นวิ่งวิ่ง ไปไปวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา วิ่งมาวิ่งมา ไปโน่นแล้ว นี่หากันมันคืออะไร นิกกี้ทำอะไรเนาะ ลงไปแล้ว นิกกี้ขึ้นมาลูก อันนี้ตามติดชีวิตนิกกี้นะฮะ ขึ้นมาแล้วนี่ครับมองกล้องด้วยนะแอบมองกล้อง นิกกี้ทางนี้ล่ะ ปึ๊บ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 มาแล้ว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  ดูสินิกกี้ไปหาใคร คนนั้นจะได้หวยเด็ดนะฮะ ไปนู่นแล้วนิกกี้ นั่น เดี๋ยวแกล้งนิกกี้กัน
ไม่กล้าไป
นิกกี้กลัวนะฮะ
ไปแล้วมันสูง
นิกกี้กลัว เฮ้ย อะไร นิกกี้ อะไร
ไปเสี่ยงไปบังไว้นะพี่น้องเนาะ ก็คือคนเฮาเนี่ยนะบางเทียเฮ็ดความดีก็บ่เห็นนะพี่น้องเด้อ ค่ะบางเทียก็เสี่ยงกับบังไว้อยู่นะพี่น้องเนาะ แต่เพิ่นก็เห็นค่ะขุนเขา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนำขุนเขาพี่น้องมีดีเด้อ
นี่นิกกี้
ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ไปแล้วนะครับ